สวัสดีครับ ผมนิกนะครับจาก this is not e learning dot com นะครับ หลาย ๆ ท่านถามกันมาครับว่าการที่เรา set solution ทั้งสาม solution เนี่ยมันแตกต่างยังไง แล้วมันมีประโยชน์อะไรที่ควรจะเหมาะสมที่จะเลือก package หรือเลือก solution ไหนเป็นหลัก ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ข้อดีของเราเนี่ยไม่ว่าเป็น solution เริ่มต้นที่เราเรียกว่า small เนี่ยหรือเป็น regular ที่เป็นปกติที่ทุกคนส่วนใหญ่จะซื้อ package นี้เนี่ยหรือแม้กระทั่ง large เนี่ย ความสำคัญคือเราไม่ได้จำกัด user ที่เข้ามาใช้ ผมยกตัวอย่างนะครับ โรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนที่มองว่าเอ้ย แทนที่จะไปหารูปแบบของการที่จะฝากเอกสารการเรียนการสอน โดยให้คุณครูทุกคนเนี่ยไปสร้างเพจไปสร้างกลุ่มเอาเองเนี่ยโรงเรียนหลาย ๆ คนเริ่มที่จะสมัครเป็น package ที่เราเรียกว่า small คำถามคือว่าเราจะมีเป็นพื้นที่ส่วนกลางครับ ให้ทุกคนเองเนี่ยมี username กับ password เข้ามาใช้งาน นั่นคือตัวเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่เราจะมองภาพในเรื่องของ e-learning นะครับ นั่นคือ small package regular ที่เราพูดถึงและทุกคนพร้อมที่จะยอมรับในการที่จะใช้กันส่วนใหญ่เนี่ยมันบอกอย่างนี้ว่าปกติคำว่า e-learning เองเนี่ย ความสำคัญเนี่ยมันเกิดจากการที่เราการฝากเอกสาร เรามีหน้าที่ที่จะ มอบหมายให้คนแต่ละคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาสร้างบทเรียนของตัวเอง มาสร้างเนื้อหาของตัวเอง เช่น คุณครูคณิตศาสตร์ ก็จะต้องมาสร้างเนื้อหาคณิตศาสตร์ โดยการที่มี username password ของตัวเองเข้ามาเพื่อการสร้างคำว่าสร้างคือว่าสร้างหลักสูตร รายละเอียดเอกสารที่จะใช้ มีการอัปโหลดเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเอกสารวิดีโอ เป็นเอกสารของไฟล์ที่จะต้องใช้ พี ดี เอฟ หรือเป็นเอกสารภาพหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนจะมีหน้าที่สร้างของเขาตัวเอง แต่ระบบเองในเรื่องของตัว regular ที่เราพูดถึงเนี่ย มันจะมีการต่อเติมมาจาก small ก็คือว่า regular เองสามารถจะจัดตารางสอนได้ครับ ความสำคัญก็คือว่าเมื่อมีเอกสารแต่เอกสารไม่รู้จะใช้ทำอะไร regular เองจะมีหน้าที่การจัดตารางสอน มันเป็นอย่างนี้ครับคำถามคือว่ามันไม่ใช่แค่หนึ่งต่อหนึ่งคือไม่ใช่ครูกับนักเรียนคนเดียว หรือมีครูหนึ่งคนกับนักเรียนห้องเดียว โรงเรียนหรือระบบส่วนใหญ่เองเนี่ยมันมีความซับซ้อนครับ เพราะว่าหนึ่งโรงเรียนอาจจะมีครูเป็นร้อยคน แต่ละคนสอนไม่เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งวิชาเดียวกันอาจจะสอนไม่เหมือนกัน ระดับชั้นที่ไม่เท่ากัน นักเรียนก็เหมือนกันครับ นักเรียนอาจจะหนึ่งโรงเรียนมีเป็นพันสามพันสี่พันคนเนี่ย แต่นักเรียนแต่ละคนเองมีหน้าที่แค่ไม่เหมือนกัน อยู่ชั้นเดียวกันยังต้องถูกแบ่งเป็นห้อง โดยระบบเองมันถึงจะต้องมาบริหารจัดการ พอเราพูดถึง regular เนี่ย ต้องบอกว่าตัว small เอง small เองเนี่ยมันมีหน้าที่เพื่อจะต้องการเตรียมการสอนเฉยๆครับ ถามว่ามีข้อดีไหม มีดีครับ โดยการที่ทุกคนสามารถจะมาเก็บข้อมูลในส่วนกลาง แต่เก็บเนี่ยเราบอกว่าตัว small เองมันมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ในการจัดเก็บ แทนที่คุณจะต้องมาฝากวิดีโอไว้ คุณอาจจะต้องฝากเป็นลิงก์ไว้คำถามมันใช้ได้ไหม ใช้ได้ ใช้ได้หมายถึงอะไรว่า นักเรียนเองหรือครูเองสามารถที่จะเข้ามาดาวน์โหลดหรืออัปโหลดจากตัวระบบ แต่ regular เองมันดีกว่านั้นก็คือว่าอย่างที่ผมบอกคือว่านักเรียนสิ่งที่นักเรียนต้องการก็คือว่านักเรียนจะมีตารางสอน แต่ตารางสอนเองเนี่ยสามารถจะถูกระบุเป็นเวลาในการสอนเรียบร้อย นักเรียนมีหน้าที่คือเข้ามาดูเข้ามาใช้งานจาก regular ตัว regular กับตัว large เนี่ยมันต่างกันอยู่นิดเดียวครับ เพราะว่าตัว regular เองสามารถจะจัดตารางสอนก็จริงเนี่ยแต่มันเป็นตารางตารางสอนที่เราเรียกตารางสอนแห้งคำว่าแห้งก็คือว่ามันไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างครูกับนักเรียนในการที่จะติดต่อที่เป็น real time streaming สุดท้ายเองความยุ่งยากก็คือว่าตัวระบบของ Large เองเนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงระหว่างนักเรียนกับครู โดยการที่เมื่อถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดห้องเรียนห้องเรียนที่เป็นออนไลน์ หรือเป็นระบบเต็มที่เรียกว่าโรงเรียนออนไลน์จริงๆ เพราะอะไรครับนักนักเรียนจะมีหน้าที่มารอรอครูสอน ครูมีหน้าที่คือมาสอนนักเรียน แต่ต่างคนต่างอยู่ ต่างที่กัน นี่คือแพ็กเกจที่ผมพยายามจะอธิบายให้ฟัง จริงๆทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในรายละเอียดในเว็บไซต์ ถ้าท่านสะดวกเนี่ยลองเข้าไปดูนะครับว่ามันมีแพ็กเกจที่ต่างกันยังไงบ้าง แต่สิ่งที่สำคัญผมมองว่าทั้งสามแพ็กเกจที่เราเซตเนี่ยปัจจุบันเองเนี่ย เราพยายามจะเซตให้มันเหมาะสม แพ็กเกจที่เราทำไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีอยู่แล้ว เราจะเสียเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับในการที่จะเข้าไปเก็บ requirement ท่าน แต่ละที่มันต้องบอกอย่างนี้จากประสบการณ์ที่มีการเก็บข้อมูลของแต่ละที่มาเนี่ยต้องบอกว่าไม่เหมือนกัน อาจจะคล้ายกันก็จริงเนี่ยแต่ความต้องการของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน เราใช้ตรงนี้นะครับระยะเวลาแรกในการทำในการเริ่มงานเนี่ยเราเรียกว่าการเก็บ requirement คือเข้าไปเก็บเข้าไปคุย เข้าไปดูขั้นตอนของท่าน นี่คือสิ่งสำคัญที่เราทำและประสบความสำเร็จในปัจจุบัน ยังไงว่างๆเรามาคุยกันนะครับ นี่คือผมสรุปอย่างนี้ครับ วันนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยตัว This is not e-learning เองแบ่งเป็นสามแพ็กเกจครับ แต่ละแพ็กเกจเองขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ลองดูรายละเอียดสงสัยโทรมาคุยกันครับ สวัสดีครับ